รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท TPI จำกัดมหาชน เครื่องกรองน้ำ มาซูม่า ธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะดิฉันไข่มุกชุติมาดุรงเดชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขในวันนี้นะคะเราจะมาสนทนาธรรมกันเรื่องสวดมนต์อย่างไรให้ได้บุญมากวันนี้ท่านเจ้าคุณมีคำแนะนำดีๆเยอะแยะรอคุณอยู่ค่ะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะและช่วงสนทนาธรรมในวันนี้นะคะอีกเช่นเคยค่ะเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากท่านพระเดชพระคุณพระราชยานกวีหรือท่านปิยโสพลที่จะมาให้สติให้ปัญญาและให้แง่คิดดีๆในการใช้ชีวิตกับพวกเราค่ะกราบนมัสการท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ
จ้า จ้าเจริญพร
ท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะในเทปนี้มีคำถามมาเยอะแยะมากมายเลยเจ้าค่ะเกี่ยวกับการสวดมนต์ว่าการสวดมนต์ต้องสวดยังไงให้ได้บุญมากยิ่งสวดบทเยอะยิ่งได้บุญเยอะใช่หรือไม่และก่อนสวดมนต์เนี่ยเราต้องสมาทานศีลห้าด้วยหรือเปล่าถ้าไม่สมาทานบุญจะลดหรือเปล่าเจ้าค่ะ
อืม อืม <laughs> ถามยาวตอบสั้นดีกว่านะ
<laughs> เจ้าค่ะ
<laughs> คือบทสวดมนต์ก็ดีหรือการสวดคาถา บางทีเนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์ พระท่านสวดแค่ ไม่ถึงนาทีจบ พระไตรปิฎก 45 เล่ม สวดสั้นๆอาปามจุปะสังวิทาปุกยปะ ทีมสังอังคุสังวิทาปุกยปะ อาปามจุปะทีมสังอังคุสังวิทาปุกยปะ อาปามจุปะ ทีมสังอังคุสังวิทาปุกยปะบริกรรมแค่นี้เท่ากับบริกรรม 84,000 พระธรรมขันธ์
ว้าว
นี่แบบนี้ก็มีแล้วก็บริกรรม108รอบ ก็เอา108เนี่ยคูณ 84,000 พระธรรมขันธ์ดูซิ ก็เรียกว่าเอาคำย่อ
อ๋อ อ๋อ
เอาคำย่อของพระไตรปิฎกทั้งหมดแต่ละ พระสูตรแต่ละ หมวดหมู่วรรคตอน
อ๋อ
มาหนึ่งคำ
อืม
คนทิเบตเขาจะมี พระไตรปิฎก เอาบรรจุไว้ในวงล้อเห็นไหมเวลาที่เดินเนี่ยเราจะเห็นเขา เดินอย่างเงี้ยก็จะหมุนอย่างเงี้ยตลอดเวลา นั่นคือหนึ่งรอบนี่ ของวงกลม ที่เขาหมุนเนี่ย เท่ากับหนึ่งจบ
อ๋อ
หรือ ที่เขากราบอัสดางคประดิษฐ์ ก็คือว่าหน้าผาก หน้าอกด้วยนะ แล้วก็มือเข่าหน้าขา เท้า ราบไปกับพื้นเลย ตั้งแต่ภูเขาหิมาลัยเลยแหละกราบลงมาจนถึงพุทธคยา กราบตามถนนหนทางกราบหมด แล้วก็บริกรรมไปด้วย ก็กราบ วันหนึ่งกราบ 5,000 ครั้งให้ได้ 5,000 ครั้ง ตีสี่ถึงสี่ทุ่มตีสี่สี่ทุ่ม หลวงพ่อก็ไปลองกับเขาเหมือนกันนะ ไข่มุก ไปลอง สวดมนต์ไปด้วยนะระหว่างนั้นเขาจะมีตัวเล็กๆหนีบเอาไว้ที่มือเนี่ยนับ1 2 3 4 5กราบทีหนึ่งก็แก๊กหนึ่งกราบทีหนึ่งแก๊กหนึ่ง ก็เลยไปถามเขาว่า สวดมนต์เนี่ยมันเป็นยังไง เขาบอกว่ามันมีอานุภาพมากนั่นก็คือมัน format จิต delete อารมณ์
อืมนี่
มันเป็น แอนตี้ไวรัสโปรแกรมเป็นวัคซีน แต่เป็นวัคซีนใจ
ว้าว ว้าว สวดมนต์คือวัคซีนของใจ
ใช่ฮะ
เป็นแอนตี้ไวรัสในร่างกายของเราทุกอย่าง
ใช่ เช่นถ้าเราโกรธสวดมนต์เลยโกรธเนี่ย แล้วความโกรธจะหายทันทีเลย
อ๋อ
เพราะอะไรเพราะอารมณ์มันมาอยู่ที่บทสวดมนต์แล้ว
อ
มันต้องเข้าใจความหมายนะ
ืม อ๋อ
มันแปลกมากเลย แล้วก็พอสวดมนต์ได้สักระยะหนึ่ง
อ๋อ
ก็จะทำให้ อารมณ์ตกตะกอน
เจ้าค่ะ
พอตกตะกอนปั๊บ ก็เหมือนน้ำขุ่นๆมันตกตะกอนเวลาโกรธก็เหมือนน้ำที่ถูกเขย่า ขุ่นพอนั่งนิ่งๆตกตะกอนการสวดมนต์เนี่ยเหมือนสารส้ม ทำให้น้ำตกตะกอน ไอ้ฝุ่นละอองมันตกตะกอนเร็วขึ้น
เจ้าค่ะ
พอเร็วขึ้นปั๊บเรารู้เลยอันนี้กรวด ไอ้นี่เขม่า อันนี้กระทรายอันนี้เมล็ดข้าวสารอันนี้เมล็ดข้าวเปลือก มันอยู่นี่หมดเลยมันอยู่ตรงเนี้ยมันตกตะกอนน้ำมันใสแล้วก็เทน้ำที่ใสข้างบนนี้ออกก็เหลือแต่ ก้อนกรวดก้อน ฝุ่นละออง
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าน้ำที่ใสเนี่ย มันจะไม่มีพิษนะ
เจ้าค่ะ
มันต้องเอาไปต้ม เอาไปฆ่าเชื้อ การต้มการฆ่าเชื้อเนี่ย ไม่สามารถจะ ทำได้ด้วย จิตของเราเนี่ยไม่สามารถจะทำได้ด้วยการสวดมนต์
เจ้าค่ะ เราต้องต้มฆ่าเชื้อ
อารมณ์
อารมณ์ที่เหลืออยู่ในน้ำได้ยังไงบ้างเจ้าคะ
ด้วยอะไรบ้าง
อ่า
ด้วยอะไรบ้างก็จะด้วย สิ่งที่นอกเหนือจาก บทสวดมนต์ บทสวดมนต์นี่ เป็นสารส้มแล้วนะ เป็นสมาธิเป็นสารส้มที่ทำให้น้ำมันนิ่งไม่ถูกเขย่า ที่ทำให้มันตกตะกอนเร็วขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าสารพิษหมดไปนะ มันยังมีสารพิษอยู่ไข่มุก เราก็ต้องหาวิธีที่จะ เอาสารพิษ ที่อยู่ในน้ำเนี่ยไปฆ่าเชื้อจะต้มจะกรองจะใส่ สารเคมีชนิดใดก็ได้นั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าคนตนีทีเหนียวมันก็จะมีอุปกรณ์ เช่น ให้เสียสละ
อืม
คนโกรธให้มีเมตตา
อืม
คนชอบอิจฉาริษยาให้ไปพาไปดูคน ที่ได้โอกาส คนพิการคนบ้านปัญญาอ่อน คนที่ ชอบสวยชอบงามจนเกินไปพาไปดูอสุภกรรมฐานเพ่ง คนที่ ชอบประทุษร้ายคนอื่น จับผิดคนอื่น นะ ประทุษร้ายคนอื่นจับผิดคนอื่นก็พาไปดูว่า นรกที่บนแผ่นดินเนี่ยสำหรับคนที่ ชอบใส่ร้ายคนอื่น ชอบดูถูกเหยียดหยาม
อ
มันคืออะไรบางคนเนี่ยปากแหว่งมาตั้งแต่เกิด
ื ม อ
บางคนืตาบอดหูหนวกรักษาไม่หาย
ม อืม
อ้าวสิ่งเหล่านี้มันกระเทือนใจอ่ะ มันกระเทือนใจเห็นโอ้ย
อ๋อ
ไม่ตกแก่ตัวเองก็จะตกแก่ลูกไม่ตกแก่ลูกก็ตกแก่หลาน
อืม
กรรม พันธุกรรมโยนิมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นกำเนิด
อื ม โอ
กรรมทายโทมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเป็นทายาทของกรรมมีกรรมเป็นทายาท
้
ไล่ลำดับเจเนเรชันนี้
กรรมเป็นทายาทคือหมายความว่าถ้าเราทำกรรมอะไรอะไรไว้ชาติที่แล้วมันก็ส่งผลให้เรามาเกิดในบ้านหรือตระกูล
ชาตินี้ทำชาตินี้ก็ไปชาติโน้น
อ
มันเหมือนกับืจีนเนี่ยบางคนเนี่ยมีบรรพบุรุษ
ม
3-4 generation ที่แล้วเป็น Scottish เป็นอังกฤษเป็น Germanic คนเยอรมัน แต่ว่าไม่มีนะอ้าวหลานโผล่มาเป็นฝรั่งก็มี หน้าตาใช่ไหมหน้าตาเป็นฝรั่งอ้าวทำไมอ่ะ ก็ปู่ย่าทวด
อื
<laughs> ปู่ทวดนู่นน่ะ
ม คือท่านเจ้าคุณกำลังจะบอกว่าถ้าเราสมมติว่าเราเป็นคนที่คิดปองร้ายกับคนอื่นชาติหน้าเราก็จะต้องไปเกิดในตระกูลที่โดนปองร้ายกลับ
ถูกต้องถูกต้อง
อื เพราะว่ามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์คืออันนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
ขโมยเขา ใช่ฮะ
แล้วเมื่อกี้ท่านเจ้าคุณบอกว่าถ้าเราอยากจะ สมมุติว่าเราสวดมนต์เสร็จละ สารส้มเนี่ย เอาเป็นตกตะกอนของอารมณ์และน้ำใสแต่ข้างใน
น้ำใสละ แต่ยังมีพิษ
ยังมีพิษอยู่ท่านเจ้าคุณแนะนำให้ล้างสารพิษด้วยการให้ทานใช่ไหมเจ้าคะให้แบบเมื่อกี้ท่านเจ้าคุณบอกว่าถ้าใคร
แล้วแต่พิษนั้นจะเป็นแนวไหน
อ๋อถ้าใครตระหนี่ก็ไปให้ทาน
ใช่
ถ้าใครมีความอิจฉาริษยาก็ไปเห็นผลกรรมของที่ชาตินี้ที่บนโลกนี้ยังมีให้เห็นอยู่
ใช่ มีเยอะเลย
อื
นรกบนโลกนี้ผลกรรมที่คนทำแล้วได้เจอในโลกนี้เยอะมากในคุกในตาราง
ม อืมเจ้าค่ะ
เต็มไปหมดเลยพาไปดู
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อย่าดูแต่ของสวยของงามเช่นบางคนเนี่ยเราไม่รู้หรอกขาขาดตัดขาเน่าไปดูโรงพยาบาลเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย ของพวกนี้ไม่แน่
อื
ไม่แน่
ม
มันจะเกิดขึ้นกับเราหรือไม่เราไม่รู้
เจ้าค่ะแล้วอย่างเวลาเราสวดมนต์เนี่ยเจ้าค่ะทางบ้านเขาก็สงสัยว่าเราควรที่จะสมาทานศีล จำเป็นไหมว่าต้องสมาทานศีลแล้วถ้าสมาทานศีลจะได้บุญมากกว่าไม่สมาทานหรือเปล่าเจ้าค่ะ
มันเป็นวิธีการสมาทานศีลเนี่ย
อื
จำเป็นไหมถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ต้อง
ม
ถ้ามีเวลาก็ทำได้แต่ว่าให้เข้าใจความหมายของมัน
อืม
ว่าศีลเนี่ยมันเหมือนวัคซีน เราฉีดวัคซีน5เข็มเลยนะศีล 5เนี่ยื
อ ม
เข็มที่1ป้องกันไม่ให้ใจเราไปคิดประทุษร้ายให้ไม่ให้มือเราไปทุสร้าย
อืม
บางคนประทุษร้ายทางตาตาเขียวไง
อืม
ตาเขียว
คือบทสมาทานศีลสวดไม่ใช่ไม่มันคือสวดเพื่อป้องกันตัวเองด้วยใช่ไหมเจ้าคะให้เราระลึกถึงว่าถ้าเรามีศีลห้า
ศีลเนี่ยมันเป็นแอนตี้ไวรัสโปรแกรม
อื
ศีลเนี่ยป้องกันไม่ให้อารมณ์ของเราเนี่ยขุ่นมัว
ม
ป้องกัน อารมณ์ของเราใจของเราเนี่ยไม่ให้ ไปดูดซับเอาอารมณ์ไม่ดีจากคนข้างนอก
อ๋อ
ใครมีศีลเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับใบบัวนะ
อืม
คนมีศีลเนี่ยเหมือนใบบัวเวลาเทน้ำสกปรกแค่ไหนก็ตามมันไม่เข้า ซึมเข้าใบบัวไม่ได้
อื ม
แต่ถ้าคนไม่มีศีลเนี่ยขอโทษที มันซึมเข้าไปหมดเลย
เจ้าค่ะ
ให้รักก็รักยั่วให้โกรธก็โกรธยั่วให้ หลงก็หลง
อืม
ขอให้ยั่ว ให้เมาก็เมา
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยศีลเนี่ย เหมือนกับมันเหมือนหลวงพ่อเปรียบเทียบเหมือนกับ เข็ม ฉีดวัคซีนเนี่ยบูสต์5 ครั้ง โควิดเนี่ย3 เข็มใช่ไหม แต่ว่าใจเนี่ย โควิดทางใจ spiritual โควิดเนี่ยต้องฉีดศีลเข้าไป5 เข็มเลยนะ
ห้าเข็มคือเราควรจะสมาทานห้าครั้งต่อวัน
สมาทาน 5 ข้อ
เอาห้าข้อ
ต่อวัน
ต่อวันอ
5 ข้อต่อวัน
ื ม
แต่ต้องปฏิบัติตามด้วย
แล้วถ้าเราสมาทานแล้วเราหลุดแล้วเจ้าค่ะ สมมติว่าเราสมาทานเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็แบบว่าอ่ะ
ลดอีกแล้ว
หลุด หลุดข้อใดข้อหนึ่งเอาอุ้ยยุงกัดแปะอ้าวตายละเผลอฆ่าอันนี้บาปยิ่งบาปหนักกว่าไม่สมาทานป่ะเจ้าคะ
<laughs> สติ ขาดสติฮะก็สมาทานใหม่
อ๋อ
ก็สมาทานใหม่ ได้แต่ว่าต้องมีสติมากกว่านี้ ถ้าหากว่าเราสมาทานแล้วเราแปะสมาทานแล้วขโมยสมาทานแล้ว ล่วงละเมิดศีลอยู่เรื่อยๆแล้วก็สมาทานใหม่อีก
อ
ไม่สนื
ม
ถือว่า แสดงอาบัติได้อย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะ สมาทานไปก็ไม่มีประโยชน์
อื
เนี่ย
ม
ถึงว่าจิตใจไม่เข้มแข็งพอ ไม่แข็งแรงพอ
เพราะ เจ้าค่ะเพราะว่าหลากหลายคนยิ่งเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะบอกว่ากลัวการที่จะสมาทานศีลเพราะว่า ในโลกปัจจุบันอะไรทุกอย่างมันไปไวมากโซเชียลเน็ตเวิร์กพิมพ์คอมเมนต์ว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไปไวมากเด็กๆก็เลยไม่กล้าที่จะสมาทานศีลแต่ถ้าสมาทานก็เหมือนถ้าจะบอกว่ามันเหมือนเกราะป้องกันของเราในระดับหนึ่งให้เราระลึกถึงแต่ถ้าเราหลุดเราก็สมาทานใหม่ได้ไม่ได้แปลว่าสมาทานแล้วหลุดแล้วบาปมากขึ้นใช่ไหมเจ้าคะ
นั่นแหละ
อืม
หลวงพ่อก็เลยแนะนำคนทั่วๆไปว่า ศีลเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่มั่นใจไม่มั่นคง นะ ต่อให้เราสมาทานแล้ว สมาทานอีกวันหนึ่งหลายรอบ ไปงานเปิดโรงเรียนก็สมาทานศีลนะไปงานวันเกิดก็สมาทานศีลนะงานแต่งก็สมาทานศีลนะงานศพตอนเย็นไปก็สมาทานศีลวันละ4 รอบรอบหนึ่งก็ศีล5 ข้อ มันเหมือนกับฉีดวัคซีนแล้วมัน หมดอายุไข
อื
วัคซีนหมดอายุ expire ซะก่อน
ม เจ้าค่ะ
มันไม่ active มันไม่ทำงาน
เจ้าค่ะ
อันนี้ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นสวดมนต์ดีกว่า
อ
สวดมนต์เลยสวดมนต์เนี่ยคือมันเย็นเลยนะสวดมนต์เนี่ยที่หลวงพ่อพูดเนี่ยคือว่าสวด
ืม
ถ้าอยากสวดทั้งเล่มทั้งหมดทั้งพระไตรปิฎกก็ย่อคาถา อาปามะจุปะทีมสังอังคุสังวิทาภุกยปะอาปามะจุปะทีมสังอังคุสังวิทาภุกยปะ
อ๋อ
อันนี้พระไตรปิฎก
อันนี้คือบทย่อพระไตรปิฎกใช่ไหมเจ้าคะ
หัวใจ ใช่
อ๋อ
อะไรก็ได้อย่างอื่นก็ได้ที่หลวงพ่อคิดว่า ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรเงี้ยแล้วก็บริกรรมว่าใจเย็นๆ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 สวรรค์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 นรกนรกนรกบริกรรมอะไรอ่ะจะบริกรรมอะไรมันจะเข้าไปในตัวเราหมดเลยเขาเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่ดีก็ดี
อืม
ย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่ลบก็ลบ ถ้าบวกก็ได้กำไรลบก็ขาดทุน
อ๋อ โอ้ยชอบมากเลยเจ้าค่ะย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่ดีก็คือดี
ใช่
การสวดมนต์คือย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่ดี
ใช่
แล้วบทไหนที่ท่านเจ้าคุณชอบมากที่สุดเจ้าคะ
หรือว่าบทเนี่ยก็จะ มีคาถาหลากหลายมากๆหลวงพ่อชอบบท พระคาถาบูชาพระพุทธเจ้า28พระองค์
ว้าว
ทำไมถึงชอบบทนี้ เขาเรียกว่าอาตานาติยปริตวิปัสสิสนมตุจักขุมันตสาสิริมโตสิกิสปินมตุสัพพภูตานุกัมปิโนเวสาปุสนมตุนะหาตากาสาตปัสสิโนนมตุกกุสันตสมารเสนะปมดิโนโกนาคมนัสนมตุพรามนัสวุสีมโตกาสปัสสนมตุวิปมุตตสะสัพพิอังกีรสัสนมตุสักยพุทธสาสิริมโต
ว้าว
โยอิมังธรรมมเดเสสิสัพดุขาปนุลังเยจาปินิมุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะปิสนามหันตาวิตัสสารดาหิตังเดวมนุสานังยรมสันติโกตังวิชาจรณะสัมปันนังมหันตังวิตัสสารดังวิชาจรณะสัมปันนังบุตถังวันดามะโกตมันติ
โอ้ยสาธุเจ้าค่ะมีพลังมากเลยเจ้าค่ะ
เสกน้ำมนต์
อื
เสกน้ำมนต์ขลังศักดิ์สิทธิ์เลย
ม อ๋อเจ้าค่ะ
เสกน้ำมนต์นี่อัศจรรย์
เรา สวดมนต์นี่คือเราสวดจำเป็นไหมคะว่าต้องสวดในห้องพระอย่างเดียวหรือว่า
สวดบนเครื่องบินก็ได้
ขับรถ อะไรนะคะ
บนเครื่องบินก็ได้เวลา
บนเครื่องบินก็ได
มันตกหลุมอากาศเราตกใจ
้ ขับรถได้ไหมเจ้าคะ
ได้สวด้ไป
ได เข้าห้องน้ำสวดได้ไหมเจ้าคะ
ฟังไปห้องน้ำได้
ได้ด้วยเหรอเจ้าคะ
อ้าวก็เปิด ไอ้นี่ก็ได้บริกรรมนั่งส้วมอยู่บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธก็ได้
อ๋อ ไม่ได้บาปใช่ไหมเจ้าคะได้อยู่ <laughs> โอ้สุดยอดมากเลยเจ้าค่ะท่านเจ้าคุณ
ไม่บาปไม่บาป ทำให้เรามีสติไม่ล้มในห้องน้ำ
อื
ทำให้เรามีพลัง
ม
ไม่ใช่ว่าบางคนเนี่ยกินไปกินในห้องน้ำยังกินได้เลยบางคนเนี่ย
อื
กินไปคุยไปอะไรไปแล้วทำไมอ่ะเสียบางทีเนี่ยลื่นพรึดเลยในห้องน้ำเสียหายเลยแต่ถ้าสวดมนต์ไม่นะ
ม เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
ไม่มันจะช้ามันจะมีสติ
วันนี้กราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณมากๆเลยเจ้าค่ะที่มาให้แง่คิดดีๆกับการสร้างบุญบารมีได้ทุกเมื่อด้วยการสวดมนต์
ด้วยความยินดี
นมัสการเจ้าค่ะ
สาธุ
มัชฌิมาปฏิปทาในทางพระพุทธศาสนา หมายถึงทางสายกลาง คือการไม่ยึดถือสุดทางทั้งสองทาง ได้แก่ อัตถกิลมถานุโยค คือการประกอบตนเองให้ลำบากเกินไป และกามสุขัลลิกานุโยค คือการพัวพันในกามในความสบาย ทางสายกลางเป็นหลักคำสอนที่ปรากฏในพระธรรมเทศนากัณฑ์แรกของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แนวคิดและความหมายของมัชฌิมาปฏิปทา คือข้อปฏิบัติที่เป็นกลางๆ เพื่อให้ถึงความดับทุกข์ด้วยปัญญา คือการดำเนินชีวิตที่ดีเพื่อกำหนดรู้ทุกข์และปัญหาแห่งทุกข์ พระพุทธองค์ได้ทรงกำหนดหลักทางสายกลางนี้ไว้อย่างชัดเจน คืออริยมรรคมีองค์8 เมื่อย่นย่อแล้วเรียกว่าไตรสิกขา ได้แก่ ศีล สมาธิ ปัญญา หลักมัชฌิมาปฏิปทา เป็นหลักคำสอนที่เป็นสัญลักษณ์เด่นอย่างหนึ่งของพระพุทธศาสนา เป็นหลักคำสอนที่มีคุณค่าในตัวเองอย่างลึกซึ้ง เป็นการประมวลคำสอนภาคปฏิบัติ คือระบบจริยธรรมทั้งหมดของพระพุทธศาสนา ที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ อันเป็นเป้าหมายของพุทธศาสนานั่นเอง
สนับสนุนโดยนครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
ในช่วงธรรมะชิวๆในวันนี้นะคะคำถามจากทางบ้านจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
การฝึกจิตมากๆทำให้เห็นผีไหม โอ้ยไม่ต้องฝึกมันก็เห็น <laughs> ถ้ามันจะเห็นน่ะ ส่วนคนฝึกมากๆบางทีมันก็ไม่เห็น คำว่าผีเป็นภาษาไทยภาษาบาลีเรียกว่าสัมภเวสี คือท่องเที่ยวไปโน่นไปนี่แล้วแต่มันจะไปไหนเพราะฉะนั้นจะอยู่ในที่ใด ถ้าหากว่าเรา จะเห็นมันก็เห็นถ้าเราตั้งใจจะเห็นมันก็ไม่เห็นก็มีแล้วแต่เหมือนกับเราตั้งใจอยากเห็นเพื่อนเพื่อนของเราก็ท่องเที่ยวไปนั่นเราไปเจอกันโอ้ย โลกกลมจังเลยคำว่าโลกกลมนี่ก็เรียกว่าสัมภเวสีประเภทมีชีวิตอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นคำว่าผีในที่นี้หมายถึงสัมภเวสีที่เร่ร่อนไปจะหาที่เกิด แต่ว่ายังหาที่เกิดไม่ได้ คำว่าเกิดนี่หมายความว่ามันต้องมีบุญ พร้อมที่จะเกิดถ้าหากว่าบุญไม่พร้อมก็เกิดไม่ได้จึงเป็นผู้เร่ร่อนไปเรื่อยๆว่าคนอุทิศบุญกุศลให้แล้วถ้าเขาได้รับบุญกุศลเพียงพอเขาก็เกิดเป็นมนุษย์หรือว่าเกิดเป็นเทวดาหรือว่าเกิดเป็นพระอินทร์พระพรหมก็ว่าไปเพราะฉะนั้นผีเป็นภาษาไทยสัมภเวสีคือภาษาบาลีเพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่า ผี ถ้าฝึกสมาธิบางทีก็เห็น ถ้าไม่ฝึกสมาธิบางทีก็เห็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาแน่นอนไม่ได้
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาปถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ไม่สั้นไม่รัดเข้าวัดได้บุญค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ของเราในวันนี้นะคะ องคุลีมานกลับใจทำความดีเพราะใคร ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบนะคะ สามารถส่งคำตอบกันเข้ามาได้เยอะๆนะคะ เพราะทางเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากท่านปิยะโสพลมอบให้ค่ะ สรุปสาระสำคัญของช่วงสนทนาธรรมในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสวดมนต์เป็นวัคซีนให้กับใจนะคะ และการสวดมนต์สามารถสวดที่ไหนก็ได้นะคะ เพียงแค่ใจเราจดจ่อกับบทสวดมนต์นั้นก็ได้บุญแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านทาง Facebook มหัศจรรย์แห่งปัญญา หรือทาง YouTube wat praram9 เป็นภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ไข่มุกก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ